สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้อยู่ในช่วง
ครับผม โม้เรื่องเมะนะครับ
โมเรื่องเมนะครับผมกับเรื่องอะไรเอ่ยแม
หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปนะครับอืม
่ อ่ามาเป็นการ์ตูนแนวหน้าร้อนพูดถึงหน้าร้อนนี่ก็ต้องเป็นเกี่ยวแบบเขาเรียกนะเป็นการ์ตูนแนวแบบใสๆพักผ่อนพักผ่อนหรือเปล่า
ใช่พูดถึงซัมเมอร์ ถูกต้องใจใจสุดๆ
<laughs> เอ๊ะแต่ในชื่อเรื่องผมได้ยินว่าเหมือนแม็กพูดว่ามันมีจากไปด้วยเนี่ยสิ
มันจากไปชื่อภาษาอังกฤษคือ The Summer Hikaru Died
โอ้โห โอเคครับ
ตรงตัว
เห็นภาพ เรื่องแนวนี้รู้สึกว่าหลังๆผมก็รู้สึกว่าการ์ตูนแนวซัมเมอร์เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่เรื่องอย่างอ่า
อืม ถูกครับ
Summertime Rendering ที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จและถูกจัดเป็นการ์ตูนแบบ
อ่า ใช่
must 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 watch นะที่แบบควรจะดูนะ
อ่า ถูกครับ
เรื่องนี้ก็หลังๆก็มีเห็นได้แววมาบ้างอ่ะแล้วเรื่องนี้เขาโครงเป็นยังไงครับแม็กกี้
ก็เรื่องนี้นะครับก็ถูกเขียนและวาดโดยอาจารย์โมกุโมกุเลนนะครับผมก็เพิ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมังงะที่สดๆร้อนๆพอสมควรเป็นหนึ่งในมังงะหน้าเอ่อน้องใหม่ที่แบบมาแรง
อืม อ๋อ
นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ตีพิมพ์มาทั้งหมดมีทั้งหมดหกเล่มและ
อืม
เป็นตีพิมพ์ไทยนะครับผมก็ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว
อ๋อ ก็ไม่นานมากนะประมาณสี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องแนวนี้เออเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับและน่าติดตามแค่ไหนอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วย
อืมไม่นานมาก ใช่ครับผม อืม ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
อ่า
ขอถามเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนดีกว่าแม็กว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นแนวแนวไหนเหรอ
อืม คือเรื่องนี้เขาจะพูดถึงตัวพระเอกของเราตัวเดินเรื่องของเราก็คือตัวโยชิกินะครับผมโยชิกิเนี่ยก็คือจะเป็นแค่เด็กมัธยมธรรมดาอยู่อารมณ์เหมือนหมู่บ้านตามชนบท
อื ม อืม
นะครับแล้วเขาจะสนิทกับเพื่อนเขาคนหนึ่งมากๆเลยก็คือฮิคารุ ก็คือจะเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตัวติดกันตลอดไปเล่นกันที่บ้านไปโรงเรียนพร้อมกันนู่นนี่นั่นพร้อมกันเลยนะครับแล้วเรื่องก็เกิดอยู่ที่ว่าจู่ๆเนี่ยตัวฮิคารุเนี่ย
อืม
หายไปบนภูเขา
ออกไปเที่ยวเล่นเงี้ยเหรอ
เขาไม่ได้บอก
อ๋อ
คือเขาอะบอกกับเพื่อนเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันมาฉันมีธุระปกติแล้วคู่นี้เขาจะมีความสัมพันธ์กันแบบสนิทกันมากด้วยความที่ว่าอยู่กันมาด้วยกันตั้งแต่เด็กใช่ไหมมีอะไรเขาจะเล่าให้ฟังกันหมดเลย
อืม
ฉันจะไปไหนฉันคุยกับใครอยู่นู่นนี่นั่นจะเล่าให้ฟังหมดอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเคสเนี้ยจู่ๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันมาฉันไปทำธุระ
อืม อืม
พอพระเอกพอโยชิกิถามว่าไปทำอะไรเขาก็บอกแค่ว่าไปบนเขา
อ่า อ่า
แล้วไปทำอะไรบนเขาเขาก็บอกว่าไม่บอกเป็นความลับ
อ๋อคือถามต่อด้วยอ่า
ถามต่อด้วยว่าเหมือนแบบ feel เหมือนแบบเฮ้ยมึงจะไปทำอะไรเพราะว่าบนนั้นอ่ะมันไม่มีอะไร
อ๋อซึ่ง อ๋อแต่ซึ่งคือปกติทำอะไรเขาบอกกันหมด
ใช่คู่นี้เขาจะเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆไงอ่าเหมือนเพื่อนซี้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบเหมือนชีวิตเขาอยู่กันแค่สองคนไง
อ่า เพื่อนซีเหมือนเพื่อนซีเลยเพื่อนซีเลยนะ อ่าโอเคโอเคครับ
อ่าแล้ว feel ประมาณนั้นแล้วจู่ฮิคารุก็หายไปก็คือหายตัวไปรู้สึกว่าจะหายตัวไปประมาณเป็นอาทิตย์เลย
หลังจากขึ้นเขาไปอะเหรออ๋อเยี่ย
หลังจากขึ้นเขาไปเลย แล้วก็จู่ๆก็กลับลงมา
อืม
กลับลงมาแล้วก็ เหมือน feel ประมาณว่าอ๋อก็เหมือนหลงทางนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่จับผิดสังเกตได้ก็คือตัวโยชิกิเนี่ยแหละว่าเฮ้ย
อืม อ่า
เพื่อนเรามันมันมันเป็นมันเป็นเพื่อนเราแต่มันก็ไม่ใช่เพื่อนเรา
แปลกไปนะ รู้สึกว่าลักษณะนิสัยใจคอมันไม่เหมือนเดิม
อืม มันเหมือนเดิมทุกอย่าง
เอ้า
มันเหมือนเดิมแต่มันมี
แล้วจับรู้สึกได้ยังไงวะ
มันมี feeling ที่ ไม่เหมือนเดิม
อืม
อ่าเขาก็เลยเหมือนบอกว่าเฮ้ย ใช่ฮิคารุจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
เออชิชา
เออซึ่งก็อันเนี้ยมันก็คือน่าจะอยู่ใน trailer แล้ว
อ่าในในใน
นะครับผมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใน trailer นะว่าคือความจริงแล้วตัวฮิคารุเนี่ยก็คือก็คือตายแล้วล่ะ
trailer มันมีเปิดมาแล้วฮะ อื
นะแล้วก็คือกลายเป็น
ม
something สักอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ใช่ฮิคารุแต่คือเหมือนแบบ มาอยู่ในร่างของฮิคารุ
อ่าซึ่งตรงนี้ยังไม่เปิดเผย
อะไรแบบ feel ประมาณนั้น ยังไม่เปิดเผยว่าคืออะไรอะไรยังไง
ต้องบอกว่าทั้งหมด ทั้งทั้งหมดที่แม็กเล่าและเกิดมาเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูเท
อืม
trailer หรือ
trailer อืม
footage ที่เรากำลังฉายอ่ะมันคือเนื้อเรื่องในตัว พี วี ประมาณนาทีนิด
เอาง่ายๆมันคือที่เล่าไปทั้งหมดอ่ะมันแทบในในหนังสือการ์ตูนอ่ะมันน่าจะอยู่ประมาณสักสามหน้าแรก
ๆในเท อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> มันอยู่ในสามหน้าแรกเลย
มันมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอ่า
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นเลย ใช่ครับแล้วมันก็เป็นเนื้อเรื่องมันจะเป็นมีความมีความแบบ มีความ dark มีความความสัมพันธ์ของเพื่อนมีความแบบ เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อืม
มันไม่ใช่แค่คืออะไรวะแค่ฮิคารุนะมีมันอะไรวะกับ
ไอตัวโยชิกิด้วย
กับไอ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 หมู่บ้านเนี้ย
อ๋อ
อ่าไอแบบสภาพแวดล้อมนี้มันดู
อื ม
feeling ตอนอ่านมันจะมี feeling ของความทุกอย่างมันดูไม่น่าไว้ใจไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วมันก็มีแบบ
อ่า
ความลับแฝงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอือคือเหมือนแบบ
อ ม
ไม่ใช่แค่ฮิคารุคนแรกด้วยที่เคยจู่ๆก็หายไป
อ๋อ
อะไรแบบนี้
อย่างนี้แปลว่าจริงๆเพื่อนๆน่าจะเริ่มพอเข้าใจ setting แล้ว
อืม อ่ะ
ถ้างั้นเราอยากเจาะลึกให้อีกสักนิดได้ไหมว่าแล้วอย่างนี้เนื้อเรื่องที่ตั้งแต่ตัวโยชิกิรู้อะมันดำเนินไปประมาณไหนคนจะได้ดูคร่าวๆได้ว่าประมาณตอนที่หนึ่งสี่ห้าหกไปอะเราจะเจอเนื้อเรื่องประมาณยังไงบ้าง
อ่ะ หลักๆแล้วอ่ะคือพอหลังจากที่ฮิคารุเอ้ยไม่ใช่หลังจากที่โยชิกิเขารู้ว่าฮิคารุเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเขาแล้วเนี่ยแต่คือเขาก็ลึกๆแล้วคือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขากลัวด้วย
อืม อ๋อ
อ่าคือเขากลัวกลัวแบบกลัวตัวเองจะตายด้วยอีกใจหนึ่งก็คือน่าจะเป็น feel ประมาณว่าเหมือนแบบ คือเขาก็ไม่อยากเสียฮิคารุไป
อ่า
ถึงแม้นี่จะมาแค่หน้าตาก็เถอะแต่คือเหมือนแบบ ความทรงจำใช่คือความทรงจำทุกอย่างอ่ะมันเป็นของฮิคารุ
ทุกอย่างมันก็เหมือนหมด
ก็คือยังจำได้หมดเลยว่าเฮ้ยตอนเด็กๆฉันเคยทำไอ้นี่กับนายไง
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่โยชิกิเขาเขาจับได้แล้วกันว่าคนนี้ไม่ใช่ฮิคารุก็คือมันมันมีความทรงจำแต่เหมือนไม่มีความรู้สึกในความทรงจำนั้น
อ๋อ
เช่น ฮิคารุบอกว่าฉันจำได้ว่าฉันเคยกินขนมปังอันนี้แล้วมันอร่อยมากแต่พอลองกินเข้าไปเสร็จปุ๊บอะ
อืม
มันดูอร่อยผิดปกติเพราะมันเป็นการกินครั้งแรกไง
อ่า
นึกภาพออกปะมันมันก็เลยแบบเฮ้ยมันอร่อยมากเลยแล้วอะไรแบบ
เอาว่ะเอาว่ะเออ
feel มันในเรื่องมันจะเป็น feel ประมาณนี้มันก็จะเป็นการเหมือนแบบ ตีกันระหว่างของในจิตใจพระเอกด้วยว่าเหมือนแบบเฮ้ยแล้วแล้วมันคืออะไรแล้วระหว่างทางนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่ระหว่างสองคนนะมันก็จะมีเพื่อนร่วมห้องอีกเพื่อนร่วมห้องที่จู่ๆก็เริ่มมาเหมือนแบบ
อื ม อืม
feel เหมือนแบบเฮ้ย แบบเริ่มเอะใจแปลกๆหรือ คุณป้าคุณป้าที่น่าจะสติไม่ค่อยดี จู่ๆเดินสวนโยชิกิกับฮิคารุมาแล้วก็บอกว่า
ฮิคารุ
เหมือน feel ประมาณว่าเหมือนแบบท่านลงมาทำอะไรบนหมู่บ้านอารมณ์แบบ feel ประมาณเนี้ย
ไอ
เออมันจะมีความแบบ
้
มันจะตอนแรกอ่ะคือส่วนตัวนะอันนี้คือก่อนที่จะ
มี
อ่านหรือว่าการก่อนที่จะรู้เนื้อเรื่องของมันอะตอนแรกเราคิดในใจว่าแม่งน่าจะมนุษย์ต่างดาว
มีความเป็นเทพหรือเปล่างี้
เออคือแล้วคือมันก็เกริ่นมาแค่ประมาณนี้อย่าลืมนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะอยู่ในแค่ สองสาม ตอนแรก
อืมอืมอืม
แบบ feel ประมาณนี้มันจะมีไวท์ความเป็นลึกลับความความแบบ สิ่งลี้ลับ
ความสิ่งลี้ลับความเป็นตำนาน
ความ อืม
เรื่องเล่าของอ่าเขาเรียกนะถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะเหมือนประมาณเรื่องเล่าประจำท้องที่เรื่องหรือเขาเรียกตำนานประจำเมืองอ่า
อืม อ่า อ่า feel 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 ประมาณนั้นซึ่งซึ่งตอนนี้คือมันก็ยังไม่ได้แบบ
อะไรประมาณนั้น ถูกเปิดเผยมาเยอะ
เฉลยอะไรออกมามากมายเท่าไหร่แต่คือมันก็เริ่มแบบมีตัวละครอื่นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่แค่พวกเพื่อนกลุ่มเพื่อนพระเอกคนในเมืองบางคนอ่ะก็จะเป็น
อืม
feel ประมาณว่าเหมือนแบบเหมือนรู้ถึงความผิดปกติของของสถานที่แห่งนี้อยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยมันมันน่าจะมีสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างนะแต่คือเหมือนแบบ
อ่า อืมอืมอืม
ฉันหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันนี้ก็จะต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อ๋อ อืม อ่า เรียกได้ว่าจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะส่วนตัวมองเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบเรื่องลี้ลับ
อืม อืมใช่
การสืบสวนแล้วก็พวกเรื่องที่ประมาณว่าเราดูไปทีละตอนสองตอนแล้วแบบปมไขปริศนาค่อยๆถูกปลดมาให้เราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเรื่อยๆ
อืม อืม
อ่ามันจะทำให้ feeling ดูน่าติดตามแต่ก็อย่างที่แม็กบอกว่า จากชื่อเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องคร่าวๆที่เราฟังกันมาเป็นอารมณ์เหมือน
อืม
trailer หรือตัวอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะต้องมีความ dark แน่นอน
มันมีใช่มันจะมีเรื่องเรื่องของเหมือนแบบเนี่ยแหละเหมือนความรักแล้วมันก็มีความแบบ
อืม
มนุษย์ต่างดาวหรือตัวอะไรวะ
หรือเทพหรือปีศาจหรือเป็นอะไรนี้อันนี้เราก็ต้องไปรอติดตามให้มันเฉลยออกมา
หรือมันเป็นเออมัน เออมันเป็นเออมันเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือดูจากภาพที่ใน
ครับผม
trailer ที่เขาปล่อยออกมาหรือว่าที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ยก็คือภาพถือว่าทำออกมาสวยนะ
อืม โอ้ยแต่ภาพสวยเรื่องนี้ภาพดูดีเลย
ภาพสวยเลย นะครับเวอร์ชันมังงะก็ถือว่าทำดีนะครับผมตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกเล่มก็เราไปตามจับจองซื้อดูกันได้ลองอ่านกันดูได้นะครับผม
อืม อ่า ครับผม
ประมาณนั้นนะครับผม
อืมแล้วเรื่องนี้จะเริ่มฉายวันไหนเอ่ยแม็ก
เรื่องนี้ก็คือจะฉายในวันที่หกกรกฎาคมเอ้ยห้ากรกฎาคมครับขอโทษทีนะครับในช่องทาง
อืม
Netflix นั่นเอง
อ่าโอ้โหอย่างนี้ดูง่ายเลย
หาดูง่าย ดูง่ายดูง่ายสบายสบาย
ครับผมจริงๆถ้าเข้าทาง
นะครับ
Netflix ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เพื่อนๆจะได้หามาดูกันแบบคล่องๆเลยเพราะจริงๆต้องบอกว่ามันมีอนิเมะหลายเรื่องที่จริงๆในซีซั่นนี้ต้องบอกว่าอนิเมะดีๆเยอะมาก
ใช่หาดูได้ง่ายๆอืม ใช่จริง
แต่ด้วยความที่บางเรื่องมันไม่ได้ลงในช่องทางที่สามารถดูได้ง่าย mass หรืออย่าง Crunchyroll Bilibili เงี้ยมันทำให้แบบบางเรื่องการ์ตูนดีๆไม่ได้ถูกเข้าถึงอะไรพวกนี้เออประมาณนั้นนะครับผม
อืม ถูกนะครับผม ซึ่งเหมือนในยุคหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีสมัยก่อนอย่างเงี้ยเราเราก็อาจจะเห็นแค่แบบ
อืม
เหมือนอนิเมะที่จะเป็นแบบแนวโชเนนซะส่วนใหญ่เนาะหรือไม่ก็เป็นพวกแบบอ่ะ
อืม
love comedy อะไรลักๆไปอะไรอย่างนี้นะครับกีฬาบ้างอะไรเงี้ยแต่พวกการ์ตูนโทนแบบ
ครับ
dark dark อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่จะเริ่มหาจะหาดูยากซึ่งสมัยนี้ก็เริ่มแบบ
ดักดัก หาดูยากหาดูยาก มีมาเรื่อยๆครับผม
มีมาให้เห็นได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป
ครับผม อืม ก็เรียกได้ว่าอีกไม่นานแล้วนะครับกับเรื่องนี้ที่จะออกเผลอๆวันที่เราปล่อยคลิปโมเรื่องเมนี้ก็ใกล้ใกล้จะออกสุดๆแล้วนะครับยังไงก็ฝากรอติดตามชมเรื่องหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปกันด้วยนะครับหรือใครที่อ่านแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับว่าคิดเห็นเป็นยังไงบ้างตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ อืมก็ใกล้สุดๆแล้ว นะครับ อืม ที่ฮิคารุจากไปด้วย อืม นะครับ อืม ใช่ครับแต่งด spoil ก่อนเนาะ
อ่าแต่ก่อนจากกันไปยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับแล้วคราวหน้าแม็กจะมาแนะนำอนิเมะเรื่องไหน
กดไลค์นะครับ